ใหม่แล้ว แล้วมา
เทื่อแล้ว อันโอเคนี่ก็ได้
จัก
มันขาหักขาโอเคแล้วเนี่ย
ขาเค โอ้ย เผ็ด
ตายบ่นี่ ไว้แน่ อยากเข้าได้
ให้เขาเจ้าว่าแซ่บ อันมะเผ็ดทอดนี่ แซ่บยังเผ็ดแท้
โอ้ย จอกกันนี่แหละนะแซ่บ แนวแซ่บ บอกให้เพิ่นเผา
โอ้ย สิให้เบิ่งเลยพี่น้อง ผู้สาวปิ้งนี่ เผาแบบเผาขนเลย อย่าเผาเคลียร์ออกนี่ ให้เบิ่งก่อน ผู้สาวปิ้งหมูนี่เห็นบ่ โอ้ย หมูปิ้งผู้สาวเห็นบ่ โอ้ เคลียร์ออกเลย
ไปบอกให้เผาก็บ่เผา
ผู้สาวปิ้งหนู ปิ้งหมู อ่าฮะ ตาย่าน เป็นผู้สาวปิ้ง โอ้ย ตายเลย เป็นตาย่าน ปิ้งไปขูดไปนี่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แบบลาวๆ สูตร เอาบ่ล่ะ เอาบ่ล่ะ เฮ้ย บ่ได้บ่กิน บ่อยากฮ้องอยากไห้ ใส่เห็ดเผาะเข้าไปเนี่ย โอ้ย แหลมเลย เออ บ่มีเห็ดเผาะเนาะ ปีหน้าสิซื้อไว้เห็ดเผาะนี่ ใส่นอกพิษไว้ บ่กิน นี่แกงหน่อไม้ กินอะไรครับ แกงหน่อไม้ครับ เบิ่งปิ้งหมูผู้สาว
แห้งปิ้งแห้ง
มามามา พอๆ กินนำกัน นี่สร้างกันแล้ว เปลือง เขาสิบ่เรียก มันสิเบิดไว เปลือง บ่เรียก เอิ้นแล้วมันเบิด มันส่งมาบ่ได้กิน หม้อนี่ฮะ ก็ตักซดสามบ่วงเบิดแล้ว ฉะนั้นเฮาสิบ่เอิ้น แผนกเฮ็ดกินน่ะนะ ไหม้แล้ว มันบ่แม่นไหม้แล้ว เพราะมันดำแล้ว <laughs> อย่าเว้าเถอะพ่อ มันไหม้แล้ว มันดำแล้ว พ่อต้องใช้คำนี้ พ่อ มันดำแล้ว โอ้ย ใครดอกเขาได้ผัวเลย เหลือแต่เฮานี่แหละ หั่น เห็นบ่เขาเว้านะ เห็นบ่พ่อ เขาได้ผัวแล้ว หมู่หล้าแต่ละคนนะ เหลือแต่เฮานี่แล้ว แล้วบ่ได้ที่ลงอย่าค้านเถื่อแม เว้าบาปบุญส่งแล้ว เว้าอีหลีนะ ใครอยู่ดอกเขาได้ผัวแล้ว บ่เป็นหยัง ปิ้งใหม่ก็ช่างมันเถาะ ใหม่ๆ มันจะกรอบ เออ แต่พ่อเขาจะกินใหม่เนาะ อร่อย เออ ขึ้นชื่อว่าหมูกรอบเนาะ เพลงหล้าทุกเพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะคะพี่น้อง บ่มีลิขสิทธิ์ ผู้ใดจะเอาไปอิหยังได้เพิ่นเลย บ่มีลิขสิทธิ์ ขอแต่อย่าก๊อปวิดีโอช่องหลักไป ຫຼາຍໆຄົນວ່າ ອັນຄຳຫຼ້າ ບາງສອງສາມມື້ທີຫຼັງ ຄືມີລິຂະສິດ ບໍ່ແມ່ນ ຫຼ້າບໍ່ໄດ້ເອົາເຂົ້າລະບົບນະຄະ ມັນເກີດຂໍ້ຜິດພາດ ມັນດຳອີ່ຫຼີເດ້. ລ້າງນ້ຳບໍ່? ມັນດຳອີ່ຫຼີບໍ່ ລືມ. ໄມ່ໃຫ້ລົງຈາກຄານ ເອົາຂຶ້ນຄານທອງໄປ ຮັບຜິດຊອບເດີ ສານະພໍ່ ຊີວິດລູກສາວ. ອີ່ຫຼີເດ້. 3-4 ປີມີຄົນລົມຢູ່. <coughs> ຕອນນີ້ມີແຕ່ລົມ ບໍ່ມີຝົນ. ແຕ່ວ່າທາງໃດກໍຫວຽດ ຝົນຕົກເນາະຕອນນີ້ເນາະ ເຮົາຕ້ອງໄປຫວຽດແລ້ວພໍ່. ເປັນຍ້ອນລູກສາວພໍ່ງາມໂພດ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ມີຜູ້ໃດກ້າມາລົມແໝ. ພໍ່ກໍໂຫດແຕ່ລະຄົນນະ. <laughs> ໂອ້ຍ ເອົາຄວາມຈິງມານັ່ງເວົ້າຫຼິ້ນອີກແລ້ວ. ມັນຄືບໍ່ມີໂຄສະນາລູກສາວ ຢູທູບໜູໂດນປິດກັ້ນສ້າງລາຍໄດ້ຢູ່ພໍ່ ຕອນນີ້ ໄມ່ເປັນໄລ ດຽວເນີ້ຍສິ້ນເດືອນແຫຼະເຄຍ. ອີຫຍັງພໍ່? ເອົາມາຝາກພີ່ເຈັກໜຶ່ງດ້ວຍ. ເອົາອີຫຍັງພໍ່? ເອີ ວ່າຊິໂທຊວນລາວມາຫຼິ້ນຢູ່ແມ ລາວວ່າງຢູ່ບໍ່? ເວົ້າແລ້ວໂທຫາລາວແມ. ຫາກະບ່າຍ 3 ໂມງ ສະຫວັນນະເຂດກັບອັນນີ້ແຄ່ໜ້າປາກຊອຍ. ພັກຜ່ອນຊ່ວງນີ້. ນີ້ເຈົ້ານາຍຫຼ້າກໍມື້ຄືນເພິ່ນກໍໂທມານີ້ ເຫັນບໍ່? ເຈົ້ານາຍນີ້ ຄຸນລິນລີນີ້ ເຫັນບໍ່? ເອົາ ອຸ້ຍ ອັນນີ້ກໍໄດ້ອີ່ຫຍັງອີກບາດນີ້. ນີ້ເຫັນບໍ່? ນີ້ສົ່ງຮູບລູກມານີ້ ກໍຄຸຍກັບເຈົ້ານາຍຕະຫຼອດ ນີ້ນະຄະ. ເນີ້ຍ ລ່າສຸດເພິ່ນສົ່ງມາ ຕິດຕາມຕິກຕັອກກັນອີກໄດ໋ ເຈົ້ານາຍກໍໄດ້. ນີ້ເປັນໝູ່ກັນໃນຕິກຕັອກເອງ. ນີ້ລູກສາວ ລູກສາວເພິ່ນນີ້ ລິນລີ ເຫັນບໍ່? ບາງຄົນຊິວ່າ ໂອ້ຍ ຫຼ້າຈັ່ງຊັ້ນຫຼ້າຈັ່ງຊີ້ ມື້ຄືນລາວກໍໂທມາ. ມື້ຄືນລາວກໍໂທມາ. ບາງຄົນຊິວ່າ ເຮົານີ້ ອັນນັ້ນນີ້ ຄັນຫຼ້າເປັນຄົນບໍ່ດີ ເຊື່ອວ່າເຮັດວຽກເຮັດງານນະ ເຈົ້ານາຍບໍ່ຮັກບໍ່ແພງ ບໍ່ຕິດຕາມ ບໍ່ໂທຫາກັນ. ເອົາເວົ້າແທ້ໆ ຫຼ້າເປັນຄົນທີ່ຂີ້ເກງໃຈຄົນ ຖ້າຕົກທຸກໄດ້ຍາກນະ ຖ້າຍົກຫູຫາເຈົ້ານາຍ ເພິ່ນຊ່ອຍບໍ່ຊ່ອຍ. ແຕ່ວ່າຫຼ້າເປັນຄົນທີ່ຂີ້ເກງໃຈຄົນ.
เจ้านายนี่ก็คือส่ำกับพ่อแม่เฮานะ อีหลี เพราะเพิ่นก็ ถึงแม้นเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เพิ่นก็ตาม แต่ว่าความหมายคือ เพิ่นก็ส่ำเลี้ยงดูเฮามานำหั้นแหละ แม่นอยู่เฮาเฮ็ดงานเฮาได้เงินก็ได้ เพิ่นก็คือพ่อแม่เฮา อยู่นำเพิ่นเฮาก็ต้องดูแลเพิ่นจังซี้นะ ก็คืออยู่กับพ่อกับแม่แหละ ป้า หน้าข่อยสดแฮงเลย รอดอยู่บ่ โอ้ย ต้มไก่ ย่างหมูมาฝากพี่เจ๊กหนึ่งด้วยบ่ค่ะ โทรให้เรามากินเลย สะหวันนะเขตกับมุกดาหารแค่หน้าปากซอย เอ๊ะ วันที่ 11 ลาก็ไปดึงแข้วอีกแล้ว อยู่มุกดา เฮ็ดอยู่ไทย อยู่มุกดาหาร เอ้า แล้วบ่ฮับสายแหม เอาคาอยู่บ่จ๊ะ อันเด็กชายถั่วงอกไปทางใด บัด เอา บ่มีผู้ใดฮับสายเฮาเลย เขาเจ้าคาเวียกบ่จ๊ะ โอ้ย เผ็ด เขาเจ้าสิมาจักโมงแม่ หิวข้าวแม่หญิง ชิมมึงดูแซ่บบ่ ชิมมึงดู
โอ้ย มันก็แซ่บ
เพลงคอฟเวอร์แล้วเหรอบ่ เพลงหยังคอฟเวอร์ เพลงอยากกอดพวกเขาบ่ได้คอฟเวอร์ ได้เพลงหลายเอง พี่สะหวันนะเขตกับมุกดาหารแค่หน้าปากซอยผู้สาวนี่
อ๋อ
แกงหน่อไม้
โอ้
ปิ้งหมูมาแม่ หามากิน
คุณน่ะ
สิไปหา
เฮ็ดเวียกอยู่เลยน้องอ่ะ
โอ้ย อีกแหละ
นี่เด้
อุ้ย กะฟ้าวจัด อัด อัด อัดไว้แล้วก็มาตั๋ว ค่ำแล้ว
สร้างว่าเนี่ย
เขาสิไม่อัดหยังรายการตอนนี้ โอ้ย
คุณน่ะ
มา เบิ่งแม่ไทยพ่อ เล่าว่าเราคาเวียกเราอ่าง นี่เฮกะติแม่ โทรไปเมื่อกี้นี่บ่ฮับสาย มาจัดฉากอีกแล้ว โอ้ย นาย
บ่ บ่ บ่
นายอ้ายเจ้าของ
อ้ายเข้าห้องน้ำอยู่ บ่ทัน
ใช่
โอ๊ย
มาไหม มาถ่าย เอาให้พ่อเบิ่งนำนี่คลิปนะ บ้านลาฮอดใช่แล้ว สิไปหาบ
โอ้ย จอด ไอ้ว่าไหนแค่มัน
ก็อัดให้มันแล้ว แล้วก็มานี่บ่ฮอด 3 โมงครึ่งก็มา แล้วก็เวลาให้
โอ้โห
บ่ค่ำ มื้อแลงสิข้ามไปส่งดอกนะ
โอ้ย คัก คักอีหลี
สิวนรถข้ามไปส่งมา
สิข้ามมามุกบ่
เอา สิข้ามไปส่งก็ได้ คันบ่ทันรถเข้าไป คันสิข้ามก็ได้ ไปส่งก็ได้ เพราะว่าด่านปิด 4 ทุ่ม เอารถส่วนตัวข้ามไปส่งก็ได้ มาติแหละ
แหม ตัว คักแต่ตัว
เอา บ่มา เฮาบ่เว้ากันเด้บัดนี้
โอ้ย เว้ากันคือเก่าหั่นล่ะ
ว่า พี่น้อง พี่เจ๊กลาวบ่มาไหม ลาวเครียด เฮาก็สิเครียดลาวคือกัน
ปวด เอ้ย บอกคือหลาย
มาแม่พี่ ชวนพี่ถงออกมานำ
มื้อนี้
บอกพี่เจ๊กหนึ่งว่า นี่ผู้สาว ผู้สาวสามคน สี่คน
อ๋อ ผู้สาวอันทีมย่านผัวนั่นบ่
ว้าย ทีมงานย่านผัว <laughs> อันมื้อวานนี่ก็ทีมงานย่านเมีย มื้อวานนี่ก็ได้
อ๋อ
เขามาแล้วนี่ มาแม่พี่ มื้อแลงลาสิข้ามไปส่ง
ปวด
มีแต่แม่ๆ ทั้งนั้นเลย แล้วก็พี่น้องบางไทรใหญ่ก็มาแม่
โอ้
อ้าย เขาเจ้าว่าสะหวันนะเขตกับมุกดาหารแค่หน้าปากซอยมา แล้วก็พากันมาซื้อคำเป็นกิโลกลับเมือฝั่งไทยน่ะ เป็นเจ็ด
เออ
ป๊าด เขาว่าผู้บ่าวสิบ่ปล้นบ่ ข้อยว่า
เออ
พี่มาติล่ะ
โอ้ย
พี่เจ๊ก
เดี๋ยวท่านเหลียวเบียกอยู่เนี่ย
พี่เจ๊กมาไหม
เป้าล่างเป้า
พี่น้อง พี่เจ๊กเล่าค้างตัวเองนี่ นี่เล่าค้างตัวเอง อ้ายเล่าค้างตัวเอง เดี๋ยวบอกพ่อนิพนธ์ พ่อหนุ่มภูสิงห์สั่งโดยตรงนี่ นี่พ่อนิพนธ์บอกแล้ว นี่ นี่ มาโลด นี่ นี่หลักฐานนี่ เห็นบ่นี่ บ่แม่นเว้าลอยๆ นะ พี่เจ๊กมาเลย อีหลี
โอ้ย มันบ่ได้แล้วบอกจบ
มันจ่อหยัง โอ้ย สะหวันนะเขตกับมุกดาหารแค่หน้าปากซอย ลาว่ายน้ำไปลาก็ยังว่ายไหม พี่
โอ้ย บ่เป็นโตโน่เด้ เขาสิว่ายข้ามได้นั่นน่ะ
โอ้ย พี่กับโตโน่ณเดชน์พุ้นวะ คันซั่นสิได้เป็นพระเอกเอ็มวีบ่แม่
ก็สร้างว่าเนาะ สาวก็ได้
มา มาพี่ พี่หลี มาหาหลานแน่
อยากไปอยู่
มีแต่อยาก อยากเอาบ่ลูกจักเทื่อแม่บ่ต้องแต่งโตหยังมาดอก อุ้ย
โอ้ยเนาะ
มา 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 อีหลี พี่ขอร้องแหละ หลาบ่มีหมู่
นั่นเป็นบ่ล่ะ
มาแน่
นั่นเด้ อันหมู่อยู่สามคนตามเป็น
โอ้ย เจ้าน่ะเขาก็กลับแล้ว ผัวเขามาแล้วเขาก็เมือแล้ว แตกไผแตกมันแหละไหม
<laughs>
พวกมีผัวเนี่ย บ่เว้า บ่หลิ้นนำ
ย่านก็สิย่านแฮงโพด
เอาเขาเจ้าย่านผัวเขาเจ้าจนตำฮอดอันนี้ นี่ นี่ เวลาผัวโทรมานี่สิตายแล้วนี่ ตำคือนี่ นี่ โดดเลย
เออ
เขาบอกความจริง บ่ได้เผาล้วนๆ ได้ความจริง พี่เจ๊กมาแม่
ปวด
มาหาร้านนี่ อันกำลังสั่งต้มปลาขอมาให้กินไหมนี่ เขาเจ้ากำลังมา ต้มปลาขอเวียด
โอ้
เหี่ยวโบน้อยใหญ่เลย
พี่สาว
เพื่อนหญ้ามันอยู่ใส่อีบัน
เอาดิใกล้นี่น้องบัวใกล้นี่นะ
สวรรณเขตแค่หน้าปากซอยเจ๊กหนึ่ง ไปโลด กินแกงหน่อไม้กับต้มไก่ เพื่อแน่อาหารเห็นบอกมีแต่คนเชียร์ไหม เราขาดสนับสนุนแบบว่า อันขาโลดอยู่ขาปั๊มบัตรเจ้านี่หันแล้วยากตัวนี้นี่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 
บ่
บ่ เขาบอกอีหลี เขาหู สิมาหรือมาไหมพี่ ขอลองเลย
ได้มาแล้วจัดการได้นี่
มาเถอะ มามา เดี๋ยวเขามาว่ากันหลังไมค์อะนะคะ
เออ บ่ยาก บ่ยาก
นี่จะบ่ยาก ลูกก็อัดไว้รายการนะป้านี่นางอัดแล้วแล้วแล้ว มาสิด้นเนี่ย
แป๊บนึงเด้อ แป๊บ
มาก็แกงแล้ววะเนี่ย
มามามา อัดไว้แล้วก็มาโลด
เอา คือบ่ได้ยินเสียง
อัดไว้แล้วก็มาโลดไหม
โอ้ มันบ่ได้อัดไว้แล้ว เพราะว่าถ้าแม่นว่าสิไปก็ต้องอัดก่อน ใช้เวลากันเติบ
ประมาณจักนาที
ก็บ่แม่นสิค่ำอยู่บ่ ก็สิเป็นชั่วโมงพู้นแล้ว
ก็เขี่ยวอัด เขี่ยวอัดแค่นี้แหละ ประมาณ 4 โมงพอกัน ส่ำนี้ละ
โอ้ บ่ อุ้ย โอเค โดย
4 โมงพอกันเลย เอาไอ้ถั่วงอกมานำ เอาไอ้ถั่วงอกมานำเด้อ เขาเว้าอีหลี
เออ เดี๋ยวแจ้ง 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 โอเค โอเค
บ่เว้าเด้ ผู้อ้าย คำลามากทมแน่ เอฟซีถ่ายอยู่เลย
เอากันแกงสอง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว เฮ็ดได้เฮ้ยบวง
เฮ้ยบวงนะ กินรสนะจ้ามา กินรสจ้ามา
แล้วก็อยากวะ มันเกรงใจแล้ว อยากเขา
กินรส กินรส แนม
จักบวงข่อยเป็นไงอีเนี่ย
แนม
เฮ้ย แนมมันเป็นรสหรอกเจนาง
ก่อสร้างก็พอ
ให้มันใหม่ๆ คนคุมบ่
จงไว้ให้ผัวสุโตหน่อยเด้อเฮ้ย แล้วเขามา
เขาออกหมด
เขาเลิกเวียกมา เขาก็มานี่ เขาเฮ็ดเวียกนี่
ให้เขากินได้จ้ะ
ได้ มันสิมาห่วงผัวนะเฮ้ย
ย่านแต่เขากล้องรถนั่นซื่อๆ นี่ ให้ลากสาม ไม่ย่านดอกกินเบียร์ ย่านแต่เขากล้องรถให้มัน
อ้าว บ่น้อยบ่น้อย
ลากสาม เมื่อคืนพากันเซ่ตกเซ่ตัวรู้
แซ่บเลย หมูปิ้งแซ่บแซ่บ เจ๊นางเจ้าคือบ่เห็นแนวกินขาย
ดีแล้วบัดนี้
เห็ดกินแซ่บ
สิได้เลาะบัดนี้
ฮะ
ได้จะได้
มันยังเฮ็ดฮ้านให้ขายเครื่องอยู่ในแช่ได้ได
เออ มันคว่ำเบา
บุ้งว่ามันสิได้เลาะว่ะ
บอกเลยว่าตอนบัวอยู่นี่
มันบอกนี่แซ่บดีนะปิ้ง
เครื่องบ่ครบ
ฮะ
บ่ครบได้เลย แต่มันครบนี่เข้มกว่านี้
กำลังสิว่ากิวยังนัว
นี่
เอออันนั้นตันเลย
ทีมงานหยานพัวพนาแมนค่ะ ทีมงานหยานพัวผม
นี่กุ้งอยู่พี่
ลิ้นน้ำกันมาหลายปีแล้วลิ้นน้ำกันมาหลายปีแล้ว
กุ้งมันอยู่นะ
จะเคิร์ไปได้ก็จะเลิกคบเขาจะเถื่อพวกนี้
ว่า
บ่มีบ่มีบ้าน
ไล่เขานี้ออกบนนี้พวกนี้
แล้วสึนามิมาหมดแล้ว
กูมามีมา กูมามีมาแต่ตัวไปตัว
หมูก็มีหมดแล้ว ตอนที่หลานได้ตะมูตะมีหมดแล้วมันจะสูได้มาอยู่กันเอาลูก
ได้อยู่ เออนั่นปะ ค่าเลี้ยงลูกซอยเขาปะ
มาได้ลูกน้อยแต่โตมาโตมา